สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่เกม 7บาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ จะเป็นคลิป PVP ในโหมดสามัญกับตัวละครใหม่ ราชาภูตฮาร์เลควินสีเขียวนะครับ โดยทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ แน่นอนผมอยากจะมาเล่น combo กับน้อง Elaine เพื่อนๆ เพราะน้อง Elaine เป็นผู้ช่วยในการเปิด Gacha หา King ตัวใหม่นี้นะครับ และบอกเลยว่าน้องทำงานได้ดีมากๆ <laughs> ผมเปิดจนครบ1การันตีนะครับ ได้ King สีเขียวเนี่ยจากการันตีเพียงแค่ตัวเดียวนะ โดย line up ทีมที่ผมใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นตามนี้เลยครับ จะมีเป็นราชาภูตฮาร์เลควินนะครับ ผมใช้เป็นไมเอลซับนะ ส่วนน้อง Elaine เนี่ยผมใช้เป็นทามิเอลแดงครับ แล้วก็ตัวที่3นะครับ ราชาเทพอสูร Meliodas เพื่อนๆสำหรับช่องสุดท้ายนะครับ เอาจริงผมอยากจะเล่น comp เผ่าภูตเลยนะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเผ่าภูตตัวดีๆอื่นๆเนี่ยมันยังไม่มานะครับ อาจจะต้องรอกล็อกซิเนียสีเขียวที่กำลังจะปลด LR นะครับ ผมก็จะเอามาแทนดัตช่องนี้นะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยต้องใช้พี่ดัตไปก่อนนะครับ ส่วนพี่ดัตเนี่ยผมก็จะเลือกใช้เป็น Elizabeth ในการ support นะ เพราะ combo ที่ผมตั้งใจหยิบมาวันนี้เนี่ยคือผมอยากจะเริ่มหลังเพื่อนๆ และอยากจะให้โล่ของ King นะครับมันแสดงประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนะครับ เพราะเอกลักษณ์ของ King เนี่ยมันสามารถสร้างม่านป้องกัน 300%จากพลังโจมตีนะครับไประยะเวลานานถึง3 turn เลยนะครับ และยิ่งมา combo กับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องที่มีม่านป้องกันอยู่นะครับอีก 15% ด้วยนะ ดังนั้นผมก็ต้องการความถึกนะครับ และน้อง Elizabeth เนี่ยมันสามารถช่วยเพิ่มอัตราทนทานได้ 24.6% ด้วยนะครับ แน่นอนตัวสุดท้ายเนี่ยผมก็จะเลือกใช้เป็นนานาชินะ ก็สำหรับอาหารที่กินนะครับ ผมจะกินเป็นอาหารเพิ่มอัตราทนทานเลยเพื่อนๆสำหรับทีมนี้นะครับ ก็ได้พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองเซตนี้กันเลยครับ ไปครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยตัวที่ยังไม่ปลุกนะครับ มีแค่น้อง Elaine ตัวเดียวนะ โอเคครับ มาเรามาเจอทีมคอมมนุษย์นะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิด buff ด้วย Elaine ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ท่าหมู่ King แล้วก็ท่าหมู่พีดัตครับอ่ะเดี๋ยวลองดูทีมเรานี่ทีมสายตั้งรับนะ แต่ได้เปิดก่อนนะครับ โอเคโอ้โหเดี๋ยวพี่คิงโคตรแรงนะ roxy ใส่คาเมลแดง <laughs> เรียบร้อยครับเหลือพี่บันคนเดียวเพื่อนๆนี่ขนาดไม่มี sariel แดงนะ โอ้โหโคตรแรงถ้าผมใช้ sariel แดงจะแรงขนาดไหน เอา Elaine โดนหวดครับไหวไหม Elaine คิดว่าไหวอยู่ โอ้โหไม่ไหวนะครับ Elaine ปิวอย่างไว เรียบร้อย Pray for Peace โอเค Raging Fit เรียบร้อยครับ ก็มาครับรอบนี้เรามาเจอทีมราชาเทพอสูรนะครับ ที่สำคัญรอบนี้เนี่ยผมเปลี่ยนแล้วเพื่อนๆคือจากที่ดู damage เมื่อสักครู่นะ <laughs> ผมเปลี่ยนแล้วครับผมเอาพี่ดันเนี่ยใส่เป็น sariel แดงแล้วนะ อ่ะก็ลองดูครับ damage เท่าไหร่ โอเค buff ไปก่อนนะครับ โอเคพี่คิงแรงนะเอาจริงครึ่งหลอดอยู่นะเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับโอ้โหเดี๋ยวปิมปิมหมดเลย หรือเผลอๆถ้าผมใช้การ์ดโจมตีหมู่3ใบตั้งแต่ turn แรกเนี่ยอาจจะเก็บหมดเลยก็ได้นะ โหดมาไม่เป็นไร เฮ้ยดูเกาะไม่แตกด้วยเพื่อนๆ โอ้โหอันนี้คือเด็ดมากเลยนะครับเกาะไม่แตกนี้เป็นอะไรที่สุดยอด โอ้แต่เดี๋ยวอันนี้เจ็บเจ็บ มา แบบนี้สบายเราครับไป เดี๋ยวผมให้เหลือราชาเทพอสูรตัวเดียวแล้วกัน เดี๋ยวเก็บพี่ดัดเลยนะครับแล้วก็ เก็บไหวไหม อาจจะไหวนะ
彼のためなら。
จริงๆใช้หมู่คิงก่อนก็ดีนะเนี่ยไม่เป็นไร เรียบร้อย โอเคครับมารอบนี้ผมก็เปลี่ยนอีกเพื่อนๆผมเปลี่ยนเป็นกินอาหารเพิ่มระดับพลังต่อสู้นะครับแล้วก็ sup ตำแหน่ง4เนี่ยผมเอาบันแล็กนาล็อกมา sup นะมาลองดูว่าถ้าเป็นทีม damage ล้วนเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่านะครับ อ่ะไปลองดูเรา buff 1นะครับแล้วก็ damage 2แต่แบบนี้เกาะคิงน่าจะแตกเลยเนี่ย โหแต่แรงอยู่ได้ไหม โอเค <laughs> เรียบร้อยครับโคตรแรงนะ
気にしないで。
เดี๋ยวอาเบโดนะครับไม่เป็นไร ก็อาเบโดเนี่ยเดี๋ยวผมรวมการ์ดก็ได้นะจริงๆ อ่ะรวมพี่ดันเลยครับ ไป
気にしないで。
ไปครับปิดเกม เรียบร้อย โอเคครับมาเจอทีมราชาเทพอสูรนะครับก็รอบนี้ผมก็ปรับอีกนิดนึงผมเปลี่ยนมากินเป็นอาหารเพิ่มพลังโจมตีนะเพราะรู้สึกว่าไม่เจอคนค่าพลังสูงกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแบบนี้ครับ อ่ะลองดู เราเปลี่ยนบ้างนะครับไม่บัฟแล้วน้อง Elaine โหตายไหมไม่ได้ราชาเทพอสูรเขาถึกอยู่ เก็บ นิดเดียวเพื่อนๆนิดเดียวจริงๆมา โอเค อันนี้ไม่แรงมากนะครับน่าจะปิดได้ตาหน้า ไปครับ ไม่ต้องบัฟแล้วไม่ต้องบงไม่ต้องบัฟแล้วครับ เอาจริงโคตรแรงนะ เรียบร้อย โอเคครับมาตาสุดท้ายนะครับ เราก็เจอทีม ราชาเทพอสูรอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอลองแบบเดิมแล้วกันนะ ผมว่าเราเก็บดัดไปก่อนเลยนะครับไป น่าจะเก็บได้นะ โอเค1 2 double kill <laughs> เรียบร้อย damage มันเวอร์วังมากเพื่อนๆจริงๆโอเคก็ถ้าใครที่ไม่ชัวร์ในค่าพลังนะครับกินเป็นอาหารเพิ่มค่า CC ได้นะ แต่ของผมจากที่เล่นมาเนี่ยเหมือนวันนี้มันไม่เจอคนค่าพลังเยอะเท่าไหร่นะผมก็เลยกินเป็นอาหารเพิ่ม damage มาเลยนะครับ โอเคน้องเอเลนอย่าตายอย่าตาย สวยครับมา เรามีลดเกรดซะด้วย ตายไหม ผมว่าตายนะ ก็ถ้าเอาชัวร์นะครับเราต้องลดเกรดเพื่อนๆอ่ะต่อยไปแล้วกันไม่เป็นไร
彼のためなら。
ลองดูครับเฮ้ยเดี๋ยวแรงอยู่นะ Elaine Elaine หนูแรงอยู่นะ เรียบร้อย เรียบร้อย สวยครับ โอเคหมัดเดียวจอด
今日は祝杯をあげるぞ。
โอเคครับ ก็สำหรับคลิป PVP วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับคอมพูดบวกราชาเทพอสูรเมลิโอดัสนะเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ จากที่ผมเล่นมาเนี่ยบอกตามตรงนะ คือผมไม่เจอคนเลยเพื่อนๆ กดไปเท่าไหร่ก็เจอแต่บอทนะครับ เลยทำให้จากที่ต้นคลิปจะมาลองเปิดหลังนะครับ แล้วก็เน้นเป็น combo สายถึกใช่ป่ะ กลายเป็นปรับเปลี่ยนเป็นทีม damage หวดก่อนเลยนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคราวหน้านะครับผมอาจจะลองหยิบทีมนี้ไปลองในโหมดชั้นสูงให้กับเพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。